Butterfly and praise um Father's Day and for the เหี้ยอะไร สวัสดีครับอยู่กับรายการอร่อยเกินคาดพยาธิเต็มท้องเทศเคยนะครับเอ่อตอนนี้เรามีภารกิจนะครับก็คือการปีนมะม่วงนะครับ เราโทรถามเจ้าของต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราขอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใส่เกงในอยู่ป่ะไม่ได้ใส่ป่ะ ส่องมึงก่อนนะตอนนี้อยู่ในรายการ
หัวได้หัวแตกเลย
ส่องดูไข่ ปาดปาดปาดบ่เกี่ยวเด้อเท่าไหร่ละไอ้วะ ได้แล้ว
เอารถกลับมานะ
มาแม่อยู่ยังล่ะ นะครับนะวันนี้ก็เป็นวันว่างๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นวัน ชิวๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทุ่งนาเช่นเคยนะครับเฮ้ยซุ่มสูรักบกม่วงบ่ขอแล้ววันนั้นเออหลักฐานคามือเด้อน่ะอย่าเด้ อันนี้คือพื้นที่อันตรายนะครับ การที่เราต้องเดินผ่านนะครับ เราต้องกั้นหายใจก่อนไปไปก่อน คันว่ากั้นหายใจนี่ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยแหละ เกือบน็อกอ่านะครับ นี่ก็คือเสื้อจากมาเลเซียนะครับเออมีคนมาผูกไว้ตรงนี้นะเสื้อมาเลเซียนะครับ เออรุ่นอะไรวะ อย่างวะอ๋อรุ่นเคมีเป็นเสื้อใยไหมถักอย่างโดยตรงเลยนะครับ กินอยู่ใส่ ฮะ
มีหอมอยู่
คุณ
เออ
โทภาค
ซอยพี่น้องฟังซอย นอกแต่แต่เป็นขำกอไผ่
สงสัยจำบทบ่ได้ เอา คิดมาบทสุดเลยไหน
ไอ้บ่อยากขา ก็ต้องขามัน
อ่านะครับแม่น้ำสายนี้นะครับเป็นแม่น้ำเชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับต่อมาจากสะพานของสิงคโปร์นะครับไอ้ที่ว่าอะไรนะสิงโตสิงโตพ่นน้ำน่ะนั่นแหละครับน้ำมันก็เลยไหลมาทางเฮ้ยแม่นบอสิงโตเอ้ย สิงคโปร์มันมีสิงโตพ่นน้ำมันบอ อ่านะครับ ก็นี่เลยนะครับสิงสิงโตพ่นน้ำนะฮะก็ไหลยาวมาเลยนะครับไหล มันน่าจะไปสุดเอ่อแม่น้ำสายฟิลิปปินส์นะครับ เหนื่อยนะ โอ้ ผมได้พบไม้เท้า ไม้เท้าวิเศษนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไม้เท้าของพ่อปู่ฟอร์สวายตัวนี้ผมคิดว่านะแต่ผมก็ได้พบพบซากแล้วเดี๋ยวผมขอเอาแบบว่าไปเสก เล่นอะไร ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินอย่างแซ่บนะครับหรือใครที่ยังไม่กินก็ก็ไปหากินข้าวนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่กิน <laughs> จะพูดทำไม
มาลองกองกอย
นี่อย่างภาษาอย่าง
ภาษาเวียดนาม
ฮะ มาลองกอยมา
อืมมาลองกอง
แปลว่าอย่าง อ๋อลองลองคุยภาษาเวียดนามมึง What is fine
มาลองกองกอย
อืมแปลว่ากินข้าวแล้ว What a base
อ่ะก็ได้ไปดี
อ๋ออาบน้ำแล้ว
แมน
Um, for the point and it's a ภาษาอย่างโคเคโคเควะมาเด้อกินขี้บ่แมน
เอาพ่อกับบาวปอนอีกเช่นเคยพี่น้อง เสาไฟฟ้า ไผ่ทอง
สายสิญจน์นะครับอันนี้ตีบ่เจ็บด้วยผม
อืม
ลองลองมึงตีหลังมันเจ็บป่ะ อ่าการเล่นน้ำนะควรมีผู้ใหญ่นะครับมาคอยดูแลนะครับถึงแม่น้ำ ถึงแม้น้ำจะเท่าหัวนิ้วโป้ตีนนะครับก็ สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับเอาวันนี้จะปอนจะมารีวิวบักม่วงสักนิดหนึ่งนะครับเอาลองซิมเบิ่งแน่ได้บ่สักคำ
อาติโห บักมองท้อง
เดี๋ยวผมจะลองซิมดูนะครับอันนี้เป็นเออน้ำจิ้มจากเออประเทศฮ่องกงนะครับจากเอ่อปลาวงเช่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรสชาติว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับสามสองหนึ่ง action อ่านะครับรสชาติมันจะออกแบบว่าน้ำตาลนำนิดนึงนะครับพริกเบิร์ดบ่หรือน้ำตาลบ่
กันปลาสลาม
นะ
ขึ้นเหนียว
ต้องก็ลิ้นแลบแลบลิ้นออกมาก่อน ก่อนการกินเนี่ยแลบลิ้นออกมาก่อนผม ผุนผุนมึงไปกินอยู่ผุนไป
น้ำตาคอพี่น้อง
อืม ส้ม
สมหวานๆพี่น้อง
อ่ะซิม โอ้ยมันก็หน่อยใส่ตัวละ
ไม่อยู่
ฮะ
ไปบ้าง
ฮะมีอะไรในหน้าเหรอ
เฮ้ยไม่หายกับปู
ยังในหน้าคอยตามผู้ส้ม อ๋อ ส่องในกระจกกระจกของกล้องอะเข้าใจปะ เนี่ยผมเห็นนั่นอะอ่ะเก่งนะ
ตีโท
โคตรเก่งแล้วมัน
กูเลิกประวัติเรื่อย
มันคือขี่อีหยัง อ่ะนะครับมะม่วงตัวนี้นะครับมันจะสามารถกินให้อร่อยได้ตอนก่อนที่เราจะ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 ไปคิกเทคสอง มะม่วงชนิดนี้นะครับเราต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำคลองก่อนก่อนที่เราจะมากินได้นะครับ ปาดไปทานในตอนนึงนี่นะครับเราต้องล้างก่อน นี่ล้างแล้วล้างแล้วใช่ไหมเอาตัวนี้แหละไปกิน นี่ตัวที่เราล้างเมื่อกี้นะครับ <laughs> มะม่วงจิ้มน้ำคลองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โดนคือกบนี่เว้ยอ่ะนะครับแม่น้ำสายนี้นะฮะมันจะมันมันจะมีแบบว่าเศษของหิมะนะครับเพราะว่ามันน้ำแข็งละลายมาจากฝั่งนู้นเนี่ยครับนี่เห็นไหม มันจะมีเศษของหิมะนะครับมันไม่ใช่เศษฝุ่นนะครับ ผมจะมาพูดแบบสมัยแต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนคือแบบว่าผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นน้ำตะคองนะครับแล้วก็สมัยแบบว่าอายุประมาณสักปห้าปหกสักผมก็จะชอบเล่นน้ำตะคองใช่ไหมแล้วทีนี้จะมีแบบว่าสาวๆขี่รถผ่านนะครับเนี่ยแบบนี้ เนี่ยเล่นอย่างนี้ใช่ไหมสาวๆขี่รถผ่านใช่ไหมรู้ไหมว่าผมต้องทำยังไงผมต้อง เราต้องมองมาแต่ไกลๆก่อนแล้วสมมติเราเล่นตรงนี้ใช่ไหมได้ยินเสียงรถมาแต่ไกลๆแล้วเราต้องเตรียมนับแล้วสามสองหนึ่งปุ๊บ มุดน้ำครับดำน้ำอายันไม่เห็นหนา เย็ดเค อาโยนมากตั้งแต่พุ่น เอออายังมาอาโยนมานี่ทำทำบุญส่งเบิ้งกันเบิ้งเสือเดี๋ยวได้แป๊บนึง เฮ้ย เพียปฏิหารย์เออ ถ่ายเบิ้งในคลิปเลย เอออาโยนถิ่มเลยทีแรกเฮ้ยเขาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับให้ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป